ศิลปะบายนเกิดขึ้นเมื่อราวพุทธศตวรรษที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ซึ่งก็คือกษัตริย์ที่มีความสามารถมีบทบาทสำคัญในอาณาจักรขอม และมีความสำคัญต่อศิลปะในดินแดนภาคอีสาน พระองค์ทรงครองราชย์เมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ครองราชย์หลังจากพระองค์ทรงขับไล่พวกจามออกไปจากเมืองพระนครแล้ว พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่ไม่เหมือนกษัตริย์องค์อื่นๆของกัมพูชา เพราะทรงนับถือศาสนาลัทธิตันตยาน ในขณะที่กษัตริย์องค์อื่นก่อนหน้านั้นทรงนับถือศาสนาพราหมณ์ลัทธิไสยวะ หรือไม่ก็ลัทธิไวษณพ พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดทรงอุปถัมภ์พุทธศาสนาพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก ทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ เห็นได้จากปริมาณพุทธวิหารที่มีมากมาย ศิลปกรรมที่สร้างขึ้นในรัชกาลของพระองค์ส่วนใหญ่ ก็สร้างขึ้นตามคติความเชื่อของพระพุทธศาสนาลัทธิตันตยาน ดังนั้นศิลปะบายนจึงจัดเป็นศิลปะที่สร้างขึ้นในรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ลักษณะสำคัญของศิลปะบายน ศิลปะบายนเป็นศิลปะเฉพาะที่มีการพัฒนาสืบเนื่องมาจากศิลปะแบบบาปวนและศิลปะแบบนครวัด ศูนย์กลางแห่งลักษณะเฉพาะดังกล่าวมาจากพุทธสถานที่สร้างขึ้นในรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด คือ ปราสาทบายน มาเป็นชื่อเรียกรูปแบบศิลปะ อันนับเป็นการแสดงออกถึงการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของพุทธศาสนาลัทธิมหายานจากบาปวน ลักษณะรูปแบบประติมากรรมของศิลปะบายน หนึ่ง รูปเหมือนพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด การที่พระองค์ทรงสร้างรูปเหมือนจำนวนมากนั้น เพราะว่าพระองค์ต้องการปกครองประเทศและปกครองประชาชนในฐานะกษัตริย์ด้วย แล้วก็ในฐานะผู้นำทางจิตวิญญาณทางศาสนาด้วย ซึ่งรูปเหมือนนี้จะมีลักษณะที่เป็นศิลปะแบบบายนที่บ่งบอกได้ชัดนั่นก็คือ พระรูปมีมวยผม แย้มพระสรวลเล็กน้อย พระโอษฐ์จะแบะ พระเนตรเหลือบต่ำลงแสดงถึงความเมตตากรุณา และแสดงถึงความดื่มด่ำในการบำเพ็ญโยคะ ซึ่งเป็นวิธีการแสวงหาความรู้หนทางในการหลุดพ้นตามคติความเชื่อของพระพุทธศาสนาลัทธิตันตยาน สอง พระพุทธรูปและพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์โลกิเตศวรเปล่งรัศมีทุกองค์ล้วนมีลักษณะร่วมกัน คือ ทรงมีแปดกร พระวรกายท่อนบนจนถึงมุ่งพระเกศาเต็มไปด้วยพระคาถาคะตองจิ๋ว พระอุระปรากฏรูปพระนางปรัชญาปารมิตาสองกรประทับสมาธิราบหนึ่งองค์ และรอบพระโสณีเหมือนกันอีกแปดองค์ นิ้วพระบาทสวมพระธรรมรงค์ รูปพระตถาคต แต่ที่สำคัญก็คือพระโลกิเตศวรเปล่งรัศมีทุกองค์ ล้วนมีเขาพระพักตร์เหมือนพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดมหาราชแห่งกัมพูชา ผู้ทรงถือพระพุทธศาสนาลัทธิตันตยาน เห็นได้จากพระเนตรหรี่ลงจนเกือบปิด และแย้มพระสรวลด้วย แสดงถึงพระกรุณาของพระองค์เฉกเช่นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรผู้ทรงเป็นลักษณะแห่งความกรุณา พระวัชรสัตว์พระนาคปก ผู้ทรงนับถือพุทธศาสนาตันตยาน เห็นได้จากพระเนตรหรี่ลงจนเกือบปิด และแย้มพระสรวลด้วยรอยยิ้มแบบบายน แสดงถึงพระกรุณาของพระองค์เฉกเช่นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ผู้ทรงเป็นลักษณะแห่งความกรุณา พระนาคปกในศิลปะบาปวน ขนบของนาคจะไม่ตอบลงลึกเทียบกับนครวัด นครวัดเฉียงลงประมาณ หกสิบ องศา แต่ศิลปะบาปวนมากสุดก็ประมาณ สี่สิบห้า องศาไม่ลึกมาก พังพานของนาคจะไม่แผ่กว้าง แต่จะสอดเข้าเป็นรูปใบโพธิ์ พระพุทธรูปมีลักษณะเปลือยพระอุระ พระเนตรเหลือบลงต่ำ มีมวยผมขึ้นเล็กน้อย พระนาคปกศิลปะนครวัด จะเห็นว่าขนบของนาคจะสอดลงลึกประมาณ แปดสิบ แล้วก็พังพานของนาคจะแผ่กว้าง พระพุทธรูปนั่งขัดสมาธิแย้มพระสรวลเล็กน้อย เปลือยพระอุระ ซึ่งส่งอิทธิพลถึงศิลปะบายนด้วย พระพุทธรูปแบบบายน ขนบของนาคจะสอดลงลึก พังพานของนาคจะแผ่กว้าง จะนิยมนุ่งสวมไตรจีวร สวมจีวรห่มเฉียงมีสังฆติพาดพระอังสะ พระพุทธรูปนั่งขัดสมาธิ แย้มพระสรวลเล็กน้อย พระเนตรเหลือบลงต่ำ พระรูปมีมวยผม สาม ทับหลังศิลปะแบบบายน ทับหลังศิลปะแบบบายนจะประกอบไปด้วยรูปเทพประธานบนเกียรติมุข เป็นพระพุทธรูปโดยไม่มีท่อนมาลัย และจะกลายเป็นลายก้านขดอยู่ข้างล่าง แล้วก็กลายเป็นลายกระหนกใบไม้ข้างบน สี่ สถาปัตยกรรมแบบบายน สถาปัตยกรรมแบบบายนมีลักษณะคล้ายกับสมัยนครวัด สร้างเมืองมีคูน้ำล้อมรอบ ส่วนตัวปราสาทจะถอยเข้ามาข้างใน มีโคโลปุระทั้งสี่ด้าน แต่ละด้านมีสะพานเชื่อม ใจกลางปราสาทจะประดิษฐานพระพุทธรูปหรือพระโพธิสัตว์ อาคารจะประกอบด้วยวิมาน ประธานล้อมรอบด้วยวิมานบริวารและก็ระเบียงคด ตัวอาคารมียอดหลังคาทรงมณฑป ตามระเบียงประกอบด้วยพระพุทธรูปแกะสลัก ซึ่งตัวอย่างปราสาทศิลปะแบบบายน ดังนี้ ปราสาทบายน ปราสาทบายนเป็นปราสาทหินของอาณาจักรเขมร อยู่ในบริเวณใจกลางนครธม สร้างขึ้นราวปลายศตวรรษที่ สิบสอง หรือต้นศตวรรษที่ สิบสาม เป็นวัดประจำสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ลักษณะโดยทั่วไปจะมีสี่หน้าสี่ทิศ แต่บางหออาจมีสามหรือสอง แต่บริเวณศูนย์กลางของกลุ่มอาคารจะมีหลายหน้า ลักษณะทางสถาปัตยกรรมของบายนก็เช่นเดียวกับเรื่องความเชื่อ เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงมาในหลายๆสมัย กษัตริย์ในยุคหลังๆพบว่าเป็นการง่ายกว่าที่จะปรับปรุงวัดแห่งนี้ แทนที่จะรื้อสร้างใหม่เช่นที่ทำกัน และสร้างเป็นวัดประจำสมัยต่อกันมา ปราสาทพระขัน ปราสาทพระขันสร้างขึ้นในปีพ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ เป็นปราสาทหินในยุคท้ายๆของอาณาจักรเขมร เป็นพุทธสถานสมัยบายน พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ทรงสร้างอุทิศถวายแด่พระเจ้าธรณินทรวรมันที่สอง ซึ่งเป็นพระราชบิดา ทรงปรากฏเจดีย์ระฆังคว่ำขนาดเล็ก จำหลักด้วยศิลาทรายตั้งอยู่ภายในปราสาทองค์หนึ่ง ซึ่งเชื่อว่าเป็นที่เก็บอัฐิของพระราชบิดาของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ศิลปะบายนที่พบในประเทศไทย ประเทศไทยพบเห็นศิลปะแบบบายนมีดังนี้ ปราสาทตาเหมือน จังหวัดสุรินทร์ ปราสาทโคกปราสาท จังหวัดบุรีรัมย์ ปราสาทเมืองสิงห์ จังหวัดกาญจนบุรี ปราสาทปางสามยอด จังหวัดลพบุรี อโรคยาศาลา จากพุทธศตวรรษ สิบสอง ซึ่งเป็นยุคแห่งการสร้างชุมชนที่มีเทวาลัยในศาสนาฮินดูเป็นศูนย์กลางเมือง มาถึงพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ผู้ทรงนับถือศาสนามหายาน จารึกปราสาทตาพรหมกล่าวไว้ว่า พระองค์ทรงโปรดให้มีการก่อสร้างอโรคยาศาลา ซึ่งเป็นสุขศาลาหรือโรงพยาบาลไว้ หนึ่งร้อยสอง แห่งทั่วราชอาณาจักร และปัจจุบันได้พบจารึกมากกว่า สิบ หลัก ทั้งในประเทศไทย ลาว กัมพูชา ปรากฏข้อความทำนองเดียวกันจะกับจารึกปราสาทจังหวัดสุรินทร์ที่บ่งชี้ถึงลักษณะวิหารในโรงพยาบาลของพระองค์ไว้ว่า พระองค์ได้สร้างโรงพยาบาลและรูปพระโพธิสัตว์ไภสัชยสุคต พร้อมด้วยรูปพระชิโนรสทั้งสอง โดยรอบเพื่อความสงบแห่งโลกของประชาชนตลอดไป พระองค์ได้สร้างโรงพยาบาลนี้และรูปพระโพธิสัตว์ไภสัชยสุคต พร้อมด้วยวิหารของพระคุรุ โรงพยาบาลแต่ละแห่งจะมีบุคลากรประจำประมาณ ห้าสิบ กว่าคน จารึกปราสาทตาหมื่นโต๊ถึง เก้าสิบแปด คน จารึกทรายฟอง ประเทศลาว มีที่ดินกัลปนาและข้าทาสอีกจำนวนหนึ่งซึ่งได้บริจาคให้ทำงานที่ดินในโรงพยาบาล อโรคยาศาลาจึงมีลักษณะเป็นชุมชนย่อยๆของตนเอง ประกอบด้วยวิหารพระไภสัชยคุรุ มีลักษณะเป็นปราสาทศิลาแลง ฉาบปูน ปั้นลาย และประดับด้วยหินทรายแกะสลักสวยงาม ซึ่งชิ้นส่วนศิลายังคงเหลือปรากฏหลักฐานเป็นซากอาคารให้เห็นในปัจจุบัน ลักษณะของอโรคยาศาลา โรคยาศาลาเป็นสถานที่ประดิษฐานรูปเคารพสำคัญประจำอโรคยาศาล รูปแบบของอโรคยาศาลอาจสร้างขึ้นจากไม้ โดยอยู่ในบริเวณใกล้กับศาสนสถานที่สร้างขึ้นจากศิลาแลง มีลักษณะคล้ายกับศิลปะแบบบายน เพราะสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ที่พบหลักฐานในปัจจุบัน แผนผังของศาสนสถานประกอบไปด้วยปราสาทประธาน สร้างหันไปทางทิศตะวันออก มีกำแพงแก้วล้อมรอบ และมีโคปุระเป็นทางเข้าทางด้านเดียวทางทิศตะวันออก มักพบอาคารผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สันนิษฐานว่าเป็นรูปบรรณาลัย อยู่ติดริมกำแพงทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ หันเข้าหาปราสาทประธาน และมีสระน้ำอยู่ในบริเวณใกล้เคียง โดยมักอยู่ทางทิศตะวันออกบริเวณภายในภายนอกกำแพงแก้ว รูปแบบดังกล่าวเป็นผังของศาสนสถานประจำอโรคยาศาลที่พบทั่วไปในประเทศไทย ซึ่งเป็นอโรคยาศาลขนาดเล็กประจำท้องถิ่น และสร้างขึ้นคล้ายคลึงกันในแต่ละชุมชน โดยมีรายละเอียดประการที่ต่างกันเล็กน้อยตามลักษณะพื้นที่ และวิธีการก่อสร้าง